สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ รวมถึงสมาชิกชาวลองเทรดนะครับ เดี๋ยวเราไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ กับแผนเทรดทองคำนะครับทำเงินวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ฝนตกพรำๆนะครับเราไปดูที่ราคาทองคำนะครับ ตอนนี้ทิวอยู่ ในราคาทองคำนะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ คลิปก่อนนะครับที่เราวิเคราะห์กันไว้เนาะก็คือราคาทองคำนะครับมันย่อลงมาตรงโซน buy ตรงนี้นะครับเราก็ให้ buy ขึ้นไปเพื่อที่จะ ไป retest นะครับ retest เส้น trend line ตรงนี้เนาะใครฟังคลิป ย้อนหลังไปคลิปก่อนนะครับ ก็จะ พอที่จะทำกำไรกันได้นะครับ คราวนี้บริเวณโซนนี้ในกลุ่มไลน์นะครับทิวให้ sig เป็นตัว sell limit ไว้นะครับ ที่โซนแถวๆ48 นะครับ 4748 ก็ match นะครับ match แล้วก็ราคาก็ย่อลงมาถึง TP นะครับ คราวนี้เราไปดูตรงนี้กันนะครับว่า วันนี้นะครับแนวโน้มมันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ทิวยังมองว่าทองคำรอบนี้นะครับยังเคลื่อนตัวนะครับพักฐานนะครับ หลังจากที่มัน break down ลงมาเนาะ break down trend line ลงมานะครับ ตัวราคาทองคำนะครับ พักฐานเป็นลักษณะของตัว triangle นะครับ หรือรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวเราวิเคราะห์ตัว price pattern ให้เห็นด้วยนะครับ จะได้พอมองภาพออกนะครับโอเค ลักษณะการเคลื่อนตัวพักฐานรอบนี้นะครับ เป็นรูปแบบ triangle นะครับ อย่างนี้นะครับ ราคามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงมาตรงนี้นะครับ ซึ่งจุดนี้เตรียมตัวนะครับ ต้องบอกว่าเตรียมตัวรับแรงกระแทกนะครับว่า ราคาจะเลือกทางไหนนะครับ ราคาจะเลือกทางไหนนะครับ เพราะว่ารอบนี้ถ้าเกิดราคามันเลือกขึ้นรอบนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ราคามีการเบรกนะครับ ราคามีการเบรกโซนนี้นะครับ โซน high ตรงนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวราคาจะวิ่งนะครับ ราคาจะวิ่งขึ้นมานะครับ คราวนี้รอบวิ่งรอบนี้ก็อาจจะวิ่งขึ้นไป retest ก่อน เดี๋ยวที่จะตีให้ดูนะครับว่า มันมีโอกาสเป็นไปได้ที่ตรงไหนนะครับ รอบนี้นะครับ การ retest ของตัวทองคำนะครับ มันจะอยู่ประมาณ โซน 2754 นะครับ 2754 ขึ้นไปถึง 2760 บริเวณก้อนนี้นะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องดู กรอบนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวจะวาดกรอบไว้ก่อนว่า กรอบตรงโซนแถวๆ2754 2754 ก็จะประมาณโซนนี้นะครับ ขึ้นไปถึง 2760 นะครับ โซนนี้นะครับ เดี๋ยวโซนนี้ถ้าเกิดใคร ที่ รอจังหวะนะครับเดี๋ยวทิวลบไอ้ตัวอันเก่าก่อนนะครับ ตรงนี้ภาพจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอาเป็นลักษณะของการ break out นะครับ ก็คือเบรกขึ้นก่อนนะครับ เบรกขึ้นรอบนี้ จริงๆ ถ้าเกิดราคาเนี่ย มันสามารถผ่านบริเวณ โซนแถวๆ40นะ2740 ได้เนี่ย สัญญาณ buy จะเริ่มมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะให้เป้าตรง 2740 ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ 2740 ตรงนี้ นะครับ ตรงบริเวณ 2740 2741 เนี่ย ถ้าเกิดราคาขึ้นไปแล้วสามารถเบรกได้เนี่ย สัญญาณ buy เนี่ย จะเริ่มเข้ามานะครับ โดยเฉพาะการ breakout ผ่าน high ตรงนี้นะครับ ก็คือ 2741 เนี่ย เส้นนี้นะครับ ราคาจะมีโอกาสวิ่งขึ้นไปนะครับ คราวนี้วิ่งขึ้นไปรอบนี้จำโซนนี้ไว้นะครับ ก็คือ โซน ราคานะครับ บริเวณ ที่ให้ 2751 เลยนะครับ 2751 ถึง 2760 โซนแถวๆนี้จะเป็นโซนที่เดี๋ยวราคาจะมีการ พักฐานอีกรอบหนึ่งนะครับ มีการ sideway พักฐานอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเค คราวนี้มาในส่วนของตัว ฝั่งของ breakdown กันบ้างนะครับ ฝั่งของ breakdown รอบนี้ ถ้าสมมุติว่าราคานะครับ มันหลุดลงมานะครับ มันจะไปที่ไหนนะ เดี๋ยวทิวขออนุญาตใช้ตัว Fibo เข้ามาจับนิดนึงนะครับ เราใช้สวิงเป็น low ตรงนั้นนะครับ คราวนี้การ breakdown ลงมารอบนี้ครับ ก็คือการหลุดบริเวณนี้นะครับ การหลุดบริเวณ 27 ใช้เป็นนี้ดีกว่า ก็คือการหลุดบริเวณ 2726 ตรงนี้นะครับ หลุดเส้นนี้ลงมานะครับ ก็คือหลุดบริเวณนี้ลงมา ตรงนี้จะมีสัญญาณ sell นะครับ ราคาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เคลื่อนตัวมานะครับ แล้วก็หลุดลงมานะครับ คราวนี้หลุดรอบนี้ TP เราจะอยู่ที่ 2720 นะครับ แล้วก็ 2708 นะครับ ก็คือ TP ของ Fibo ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น รอบนี้เป็นลักษณะของการรอราคานะครับ รอการเคลื่อนตัวของราคา ถ้าเกิดในภาพ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เราวาดให้เห็นเป็น map ไว้ก่อนนะครับ เป็น map ภาพใหญ่ไว้ก่อนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าในส่วนของแผนเทรดระยะสั้น โอเค เรามาเริ่มที่กราฟ 5 นาทีกันก่อนนะครับ กราฟ 5 นาทีเนี่ย เปิดเข้ามาจะเห็นเลยว่ารอบนี้ หลุดไม่หลุดแลนะครับ ตัวราคาเนี่ย เห็นไหมฮะ ราคาตรงนี้นะครับ ราคาตรงนี้หลุดเทรนมาแล้วนะ หลุดเทรนมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของการหลุดเทรน ขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นในภาพระยะสั้นนะครับ คราวนี้ ทิศทางของมันนะครับ หลังจากที่หลุดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นไป retest แล้วก็ตบลงนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะ low นี้จะรับอยู่หรือเปล่านะครับ low ตรงนี้นะครับ บริเวณ 2731 เนี่ย จะรับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับอยู่จะเป็นตามภาพนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือ เรารับอยู่ตรงนี้ ใครเสี่ยงหรือใครเฝ้าหน้าจอเนี่ย สามารถ buy ได้ แต่ที่มองว่า buy ตรงนี้ buy ตรงนี้ต้องใส่ SL ต่ำๆจริงๆอะใส่ SL น้อยนะครับ เพราะว่าโอกาสที่มันจะหลุดลงไปมีค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าฝั่ง sell short เนี้ยจะโอเคจะสวยอยู่นะครับ ก็ sell บริเวณ 2739 2740 นะครับ ก็จะไปตรงกับภาพใหญ่เนาะ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ จุดรับ buy ที่รับเด้งนะครับ ในกราฟระยะสั้นนะครับ เราก็มองตรงนี้นะครับ 2724 ถึง 2726 เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บ buy ตรงนี้นะครับราคาจะเป็นลักษณะแบบนี้ย่อลงมานะครับแล้วก็มีการ rebound ขึ้นนะครับคราวนี้ช็อตนี้นะครับช็อตนี้ที่เราเล่นมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 point ประมาณนี้นะครับก็โอเคอยู่นะครับแล้วก็มาใส่ SL เผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ตรงประมาณ 22 โซนแถวๆนี้นะครับก็ยอม SL ที่ประมาณ 200-300 point แล้วก็ใส่ TP ไปอยู่ที่ประมาณ 700 ถึง 800 point ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแผนเทรดระยะสั้นนะ 1 คือถ้าจะ sell รอนะครับรอ 40 นะครับ 2 คือถ้าจะ buy ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย3 31 30 เนี่ย buy เล่นเด้งได้แต่ต้องใส่ SL ต่ำๆอาจจะใส่ SL แค่150 point 200 point ไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าโซนแนวรับตรงนี้ที่มองว่าอาจจะเอาไม่อยู่นะครับส่วนเราจะมา buy หลักๆก็คือบริเวณ 2724 ถึง 2726 เนาะแล้วก็เล่น rebound ขึ้นไปถึง 30 ประมาณนี้นะครับแผนเทรดระยะสั้น คราวนี้มาในส่วนของตัวภาพ ระยะกลาง 30 นาทีกันบ้างนะครับอันนี้เราใส่เป็น ไอ้นี่ไว้เนาะเราใส่เป็นคลิปของ เมื่อวานใหม่เลยขออนุญาตลบแป๊บหนึ่งนะครับ กรอบตรงนี้เป็นกรอบ sideway ที่เราวิเคราะห์กันนะครับย่อลงมา buy ย่อลงมา buy นะครับแต่กรอบนี้ถือว่า ไม่ใช่แล้วครับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราเห็นภาพของตัว ภาพใหญ่แล้วว่า มันพักฐานรอบนี้ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ การ breakout หรือ breakdown ขึ้นไปเนี่ยมีผลสำคัญนะครับที่จะทำให้มีโอกาสที่จะหลุดกรอบ sideway ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ time frame 30 นาทีตรงนี้ยังโดนกดด้วยเทรนขาลงเนาะยังโดนกดด้วยเทรนขาลงนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนตัวพักฐานเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้รูปแบบสามเหลี่ยมตรงนี้ คราวนี้รอบนี้นะครับของตัวโซนนะครับโซนที่จะ buy ระยะกลางนะครับ เรายังมองที่ต่ำสุดอยู่ที่ 16 นะครับโซนแถวๆนี้ 2716แล้วก็ 2720 โซนแถวๆนี้นะครับ อันนี้เป็นโซนกด buy ลงมาในภาพกลางนะส่วนภาพ ระยะสั้นก็ตามที่ทิวแจ้งนี่ครับเล่นตรงนี้นะครับเล่นตรงนี้แล้วก็ใส่ SL ไว้นะครับ ส่วนภาพระยะกลางนะครับถ้าเกิดใครจะต้องการ point เยอะๆหน่อยนะครับอาจจะมารอลึกๆเลยตรง 2716 2717 เนี่ยนะครับเราค่อยทำการ buy rebound ขึ้นไปนะครับแล้วก็ มันจะมีจุดเด้งนะครับสำหรับกราฟ 30 นาทีที่จะเล่นเป็นลักษณะ rebound ได้ก็คือ 2727 โซนแถวๆนี้นะครับก็จะมา match กับ ตัวโซนของ time frame 5 นาทีนะครับ อันนี้เป็นจุด buy นะครับ ส่วนจุด sell เรายังมองไกลๆเลยครับ ยังมองว่าจุด sell ก็จะอยู่โซนแถวๆประมาณ 42 ถึง 47 โซนแถวๆนี้จะเป็นจุดที่เราจะหาจังหวะเข้า sell กันนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับของแผนเทรดทองนะครับ ภาพระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวที่ทิวอธิบายให้เห็นภาพคร่าวๆไว้นะครับ รวมถึงจุดสำคัญต่างๆนะครับ ในการที่จะเป็นโซนที่เราจะ sell หรือโซนที่เราจะ buy ให้มันได้เปรียบตลาดนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับ Indicator Long Trade Boost Capital One นะครับของ Longtrade Academy นะครับ Indicator ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ยังวิเคราะห์กราฟไม่เก่งนะครับยังตีโซนไม่เก่งนะครับตรงนี้ Indicator ตัวนี้จะบอกสัญญาณซื้อสัญญาณขายที่มี win rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับรวมถึงโซนที่แม่นยำนะครับเพราะว่าโซนที่เราตีเนี่ยถูกกลั่นกรองมาจากตัว Order Block ที่มี Fair Value Gap นะครับซึ่งจะเป็นโซนที่สำคัญนะครับในการ buy ในการ sell order นะครับท่านใดสนใจนะครับอย่ารอช้านะครับท้าให้ลองจริงๆนะครับสามารถกดที่ลิงก์นะครับหรือสแกน QR Code มาได้นะครับหรือพิมพ์คำว่าสนใจนะครับตามแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ท่านได้เห็นสื่อโฆษณาตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินส่งข้อมูลเงื่อนไขให้นะครับอย่ารอช้านะครับรีบๆสแกนรีบๆกดกันเข้ามานะครับจำนวนจำกัด